บางครั้งนะฮะการที่ถูกด่านตำรวจที่ตั้งอยู่ขอทำการตรวจค้นรถถือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะฮะที่มีการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลในเรื่องนี้กันเยอะ บางครั้งการที่ขอทำการตรวจค้นก็อ้างเพียงขอความร่วมมือจากทางราชการ จนนำมาสู่การแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้เมื่อมีการตรวจค้นพบสิ่งผิดกฎหมายก็อาจจะมีการเรียกรับเงินนะฮะจนกลายเป็นเรื่องปกตินะฮะที่มีการมาแอบตั้งด่านการแอบทำการขอค้นโดยพลการและนำมาสู่การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเราจำนวนมาก การค้นรถนะฮะถือเป็นการค้น บุคคลในที่สาธารณะประเภทหนึ่ง ซึ่งต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะฮะ การที่จะค้นตามปวิอาญาจะกำหนดไว้ตามมาตรา เก้าสิบสาม ซึ่งว่าห้ามไม่ให้บุคคลห้ามไม่ให้ค้นบุคคลใดๆในที่สาธารณะเว้นแต่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจจะเป็นผู้ค้นเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยว่าบุคคลนั้นมีสิ่งของไว้ในครอบครองที่มีไว้ได้มาหรือจะใช้ในการกระทำความผิดต่อกฎหมาย ซึ่งถ้ามองตามเหตุในการที่จะค้นตามปวิอาญาก็ต้องถือว่า ห้ามไม่ให้บุคคลใดค้นบุคคลใดเว้นแต่บุคคลนั้นมีเหตุอันควรเชื่อฉะนั้นคือต้องบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะฮะไม่ใช่ว่าคุณจะค้นไปได้ทุกคน นะการที่จะค้นบุคคลใดคุณต้องมีเหตุอันควรสงสัยเพื่อค้นสิ่งของผิดกฎหมายส่วนอำนาจการขอตรวจค้นรถตามพรบยาเสพติดให้โทษ สองห้าสองสอง ซึ่งให้อำนาจไว้ในมาตรา สี่สิบเก้า ก็กำหนดให้อำนาจเฉพาะเจ้าพนักงานซึ่งมีบัตรประจำตัวป หนึ่ง ซึ่งหัวหน้าส่วนราชการต้นสังกัดออกให้นะฮะจึงจะมีอำนาจในการตรวจค้นได้ส่วนตามพรบป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ สองห้าหนึ่งเก้า มาตรา สิบสี่ ก็ให้อำนาจเจ้าพนักงานปปสนะฮะที่จะมีอำนาจในการตรวจค้นบุคคลและยานพาหนะใดๆ เมื่อมีเหตุสงสัยตามสมควรว่ามียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ ฉะนั้นการตรวจค้นตามพรบยาเสพติดก็ดีตามพรบป้องกันและปราบปรามยาเสพติดก็ดีจะต้องมีเหตุอันควรสงสัยตามสมควรนะฮะว่ามียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ ฉะนั้นการที่จะค้นรถจะต้องประกอบด้วยเหตุนะฮะไม่ไม่ใช่ว่ามีอำนาจจะไปค้นได้เลย ทีนี้การที่จะเข้าไปค้นรถนะครับโดยปกติอยู่ที่ความยินยอมของตัวบุคคลได้โดยปกโดยเจ้าหน้าที่เขามักจะอ้างนะฮะว่าขอความร่วมมือจากทางราชการเราต้องมาดูว่าขอความร่วมมือหรือมีเหตุอันควรสงสัยนะฮะซึ่งถ้าขอความร่วมมือแล้วนะฮะเราจะไปอ้างว่าเราไม่ยินยอมเราจะดำเนินการหรือคัดค้านการตรวจค้นที่ไม่ชอบมันจะอ้างไม่ได้เพราะคุณยินยอม แต่กรณีว่าบังคับให้ตรวจค้นโดยอ้างเหตุอันควรสงสัย ตรงนี้นะครับเราต้องถามว่าให้มันเกิดเหตุสงสัยจริงๆไม่ใช่ว่าความสงสัยจะเกิดอยู่บนพื้นฐานของความคิดติดต่างเอาไปเองนะครับตรงนี้เราก็ต้องดูว่าเราจะยินยอมให้ตรวจหรือเราจะไม่ยินยอมการไม่ยินยอมและเขาบังคับนะฮะเราจะถือว่าเราจำยอมให้ตรวจและต้องพูดนะฮะขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีกับในภายหลังด้วยจะต้องปรากฏชัดเจนว่าเราไม่ยินยอมและสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการในส่วนของคดี ทีนี้หลังจากที่เรายินยอมหรือจำยอมก็แล้วแต่การที่เขาจะเข้ามาทำการตรวจค้นเราเขาจะต้องปฏิบัติตามปวิอาญามาตราหนึ่งศูนย์สอง นั่นคือในการค้นในที่ละโหฐานก่อนที่จะเข้าทำการค้นเจ้าพนักงานจะต้องมีการแสดงความบริสุทธิ์ต่อหน้าผู้ครอบครองและการค้นต้องค้นต่อหน้าเจ้าของสถานที่หรือบุคคลซึ่งครอบครองสถานที่นั้นหรือต่อหน้าพยานบุคคลอย่างน้อยสองคน นะฮะซึ่งปวิอาญาได้กำหนดไว้ดังนั้นก่อนที่เขาจะเข้าไปตามตามทำตามการค้นนะฮะจะต้องปฏิบัติตามปวิอาญาตรงนี้นั่นคือต้องแสดงความบริสุทธิ์ว่าไม่มีอะไรนะครับหลังจากที่แสดงความบริสุทธิ์แล้วจึงจะเข้าไปทำการตรวจค้นและต้องค้นต่อหน้าผู้ครอบครองสถานที่นะครับ ทีนี้หลังจากมีการตรวจค้นเสร็จตามปวิอาญามาตราหนึ่งศูนย์สี่กำหนดว่า ในกรณีค้นไม่มีหมายนะฮะให้เจ้าพนักงานมีการจดทำบันทึกบันทึกการตรวจค้นนะครับและสิ่งของที่ตรวจยึดได้ทำเป็นบัญชีนำส่งพนักงานสอบสวน ฉะนั้นเมื่อมีการตรวจค้นเสร็จคุณจะต้องมีการทำบันทึกการตรวจค้นและทำบัญชีทรัพย์พร้อมให้เราเซ็นลายมือชื่อนะฮะพร้อมตั้งส่งตรงนี้ไปที่พนักงานสอบสวนการที่ไม่ปฏิบัติตามมาตราหนึ่งศูนย์สี่นี้ก็อาจจะถือว่าเป็นการปฏิบัติไม่ชอบได้เหมือนกัน ดังนั้นต่อไปหากกรณีเรานั่งรถไปแล้วเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตั้งด่านขอทำการตรวจค้น สิ่งที่เราควรที่จะต้องทำนั่นคือหนึ่งเมื่อเขาโบกนะครับเราไม่ใช่ว่าเราจะจอดทันทีให้ค้นตรงนั้นเราควรที่จะขอไปทำการตรวจในสถานที่มีพยานและแสงสว่างเพียงพอ นะฮะ อย่างที่สองเมื่อเราไปจอดในที่มีแสงสว่างเพียงพอและมีพยานแล้วเปิดกล้อง กล้องคือสิ่งที่จะคุ้มครองความปลอดภัยของคุณและเป็นพยานหลักฐานที่จะโต้แย้งน้ำหนักการตรวจค้นหรือการปฏิบัติที่ไม่ชอบของเจ้าหน้าที่ได้เพราะปกติน้ำหนักของเจ้าหน้าที่ที่เบิกความเป็นพยานถือว่ามีน้ำหนักมากการที่ประชาชนธรรมดาหรือคนธรรมดาทั่วไปจะไปโต้แย้งในศาลถ้าไม่มีคลิปบันทึกเหตุการณ์น้ำหนักนี่ต่างกันยังกับฟ้ากับเหวไม่ใช่ฟ้ากับดินนะฟ้ากับเหวเลยนะครับดังนั้นการโต้แย้งการปฏิบัติที่ไม่ชอบของเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่เราควรจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจน เมื่อไปจอดในที่ที่มีแสงสว่างเปิดกล้องทันทีนะครับ อย่างที่สามที่เราควรจะต้องสอบถามนั่นก็คือว่า ขออนุญาตนะครับการจะค้นรถผมมีเหตุอันควรสงสัยจะขอทำการตรวจค้นหรือขอความร่วมมือเราต้องถามให้ชัดเลย การที่เขาขอความร่วมมือต้องดูที่ว่าคุณจะยินยอมไหมถ้าคุณบอกผมติดธุระผมยุ่งผมไม่มีเวลาผมขอรักษาสิทธิ์ในการที่จะเดินทางหากจะบังคับผมถือว่าผมจำยอมและสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีเพราะคุณไม่มีเหตุตรวจค้นตามปวิอาญามาตรา เก้าสิบสาม ตามพรบยาเสพติดให้โทษมาตรา สี่สิบเก้า และตามพรบป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สองห้าหนึ่งเก้า มาตรา สิบสี่ อ้างไปเลยเพราะคุณไม่มีเหตุที่จะเข้าไปทำการตรวจค้นตัวบุคคลในที่สาธารณะหรือตรวจค้นรถ นะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าเขามีเหตุมีผมมีเหตุอันควรสงสัยว่าคุณมีสิ่งของผิดกฎหมายซุกซ่อนหรือมียาเสพติดซุกซ่อน กล้องกำลังเดินคุณถามต่อทันทีเลยนะครับว่าเหตุอันควรสงสัยเป็นเหตุจริงหรือคุณคาดเดาเอง เหตุอันควรสงสัยดังกล่าวมีใครรายงานว่าผมมีสิ่งของผิดกฎหมายเป็นสิ่งของผิดประเภทไหนมาอยู่ในความครอบครองของผมได้อย่างไรคุณได้รับแจ้งวันไหนในวันนี้ทำไมถึงต้องมาตรวจค้นรถผมผมเดินทางจากไหนจะไปไหนแตกในรายละเอียด ถ้าเขาตอบไม่ได้เลยว่ามีข้อมูลจริงแสดงว่าเขาเดาไปเองนะฮะถือว่าไม่มีเหตุสงสัยเราต้องถามให้แตกถามให้ละเอียดในขณะนั้นคุณบันทึกเทปไปเลยถ้าเขาติดตรงไม่มีข้อมูลนะฮะแล้วมาติดต่างว่าคุณมีสิ่งของผิดกฎหมายแสดงว่าเขาบังคับคุณค้นโดยไม่มีเหตุเรามีสิทธิที่ปฏิเสธถ้าเขายังบังคับถือว่าเป็นเขาเราจำยอมถือว่าเป็นการถูกบังคับให้กระทำการ นะครับตรงนี้เราสามารถดำเนินคดีกลับได้เอาล่ะทีนี้กรณีว่าคุณจำยอมหรือ ยินยอมก็แล้วแต่การค้นคุณต้องถ่ายภาพด้วยว่ามีการแสดงความบริสุทธิ์การค้นต้องค้นต่อหน้านะฮะการค้นไม่ต่อหน้าเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนั่นคือเราบล็อกเป็นบุคคลไว้เลยจะเข้าไป สี่ห้า คนบอกหยุดผมไม่ให้คุณเข้าใกล้รถผมทั้งหมดคุณต้องเข้าไปทีละคนแล้วค้นต่อหน้าผมนั่นคือสิทธิ์ของเรา ตามปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสองคุณต้องสงวนสิทธิ์ตรงนี้ไว้นะครับไม่ใช่ปล่อยเขาเข้าไปหมดเลย สุดท้ายนะฮะเมื่อมีการตรวจค้นพบสิ่งของผิดกฎหมายหรือไม่พบก็แล้วแต่คุณเขาจะต้องเอาบันทึกการตรวจค้นมาให้เราเซ็น นะฮะพร้อมต้องมีเหตุว่าเหตุอันควรสงสัยตรวจค้นเพราะอะไรแบบไหนยังไงยึดสิ่งของอะไรได้บ้างต้องให้เราเซ็นเพื่อที่จะนำส่งพนักงานสอบสวนการไม่ปฏิบัติตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติไม่ชอบอีกกระทงหนึ่งสิทธิ์ที่เราควรรู้เราก็ทราบแล้วนะครับการที่ค้นไปโดยไม่ค้นต่อหน้าเราก็มีความผิดได้เหมือนกันถือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนอกจากนี้ศาลฎีกาเคยมีคำวินิจฉัยยกฟ้องมาแล้ว ค้นพบเงินนะฮะแต่ไม่ได้กระทำต่อหน้าจำเลยซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่นะฮะศาลรับฟังไปว่าถือว่าไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายไม่มีน้ำหนักให้รับฟังลงโทษตามแนวฎีกาที่ สี่เจ็ดเก้าสามทับสองห้าสี่เก้า นะครับต่อไปการขอทำการตรวจค้นก็อยู่ที่เราแล้วล่ะนะว่าเราจะยินยอมหรือจำยอมให้เขาทำการตรวจค้นก็แล้วแต่แต่ทั้งนี้เราต้องรักษาสิทธิกฎหมายให้สิทธิ์เราไว้นะฮะอย่าประมาท